จากวันนี้ค่ะแบบว่ามาร่วมงานแถลงข่าวยิ่งใหญ่อลังการเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
เนาะเขาดาว
CentralWorld Bangkok Countdown สองพันยี่สิบสี่ เนาะก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว CentralWorld ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆ
อืม
แล้วนี่มันเขาดาวด้วย แล้วปีนี้คือยิ่งใหญ่กว่าเดิม ซึ่งของเดิมมันยิ่งใหญ่มากๆแล้วอะคนก็แบบโอ้โหไปฟังตอนแรกสงสัยว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ไง
อืม
อันนี้คือมี line up ศิลปินกว่า
อ่า
หกสิบ กว่าชีวิตเลยศิลปินไทยด้วย
โอ้โห เออ
โอ้
นี่ไงมันเยอะ
แล้วก็ยังมีศิลปินต่างชาติด้วยค่ะต้องบอกว่า
เออ
ครบครบทุกอย่างจริงมี wristband สีสีมีพลุมี
ถ้าเรามาบอก
อ่า
ทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นดนตรียาวไปเลยค่ะ
เออจริงๆปกติแล้วเราอินกับเทศกาลเขาดาวแค่ไหนคะไป
ก็เขาดาวทุกปีนะ
เออ
อืม แล้วก็จริงๆก็ติดตาม ถ้าเกิดว่าอันไหนเราไปอยู่ที่ไหนไม่ได้แต่เราสนใจเราก็จะดูไลฟ์ดูอะไรอย่างงี้ตลอด
เออ อย่างเขาดาวหลายคนที่นึกถึงเลยก็ต้องที่ CentralWorld
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นแลนด์มาร์กเลยค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นเหมือนเทศกาลดนตรียาวเลย เพราะฉะนั้นว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เขาดาวน์นะ เทศกาลอื่นก็คนก็มา CentralWorld ตลอด
อืมเออเฟิร์นรัก CentralWorld ค่ะ
อ่า
อ่า
<laughs>
เจ๊
ชวนมาหน่อยเนาะใครวันนั้นใครแบบว่าว่างๆมาเขา
อ่ะเชิญชวนเชิญชวน
ใช่ค่ะ
ดาวน์ด้วยกันจ้า
จริงๆเขามี pre countdown ตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ ก็เป็นแบบมีดนตรี มีเทศกาล มีความ festive ตั้งแต่วันนี้ก็มา CentralWorld ได้เลย หรือว่าจะแบบมาวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด เลยก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ไม่สะดวกมาก็มีไลฟ์ติดตามชมทางไลฟ์ได้นะคะ
นี่เอออ่ะแล้วเขาดาวไปเฟิร์นไปไหนคะ
ตอนนี้ก็มี plan กับเพื่อนๆ แต่ว่าก็กำลังอยู่ในช่วงเคลียร์ความฉุกละหุกปลายปีอยู่ค่ะ
เออ
ก็คือไม่รับงานใช่ไหมเรา
ไปต่างประเทศเหรอ
คือมันเป็นรับมาแล้วค่ะส่วนใหญ่งาน ก็เป็นเป็นช่วงที่เคลียร์ค่ะ
เคลียร์งาน
เออ
ใช่
อันนี้คืออยากจะไปต่างประเทศหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะคิดว่าจะไปต่างประเทศเป็น plan
อ่าไปกี่ปีคะไปกี่ปี
ไปประมาณสิบหกเนี่ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยคะแค่ปีใหม่เนี่ยนะคะ
อ่าไปเขาน์ดาวน์หน่อยมีประเทศเล็งไว้ยังว่าจะไปโซนไหนยังไง
ใช่ ก็มีเล็งๆไว้แล้วค่ะ plan ไว้แล้วเหมือนกัน
อ่า เป็นโซนอะไรคะ
โซนๆนะคะ
โซนโซน
ใช่
อ่ะหลายคนคาดหวังเนาะไปกับครอบครัวไปกับเพื่อนหรือว่าชวน
คนอื่นถามเถอะ เออ น้องนาย
หนูนายไปด้วยคะ
จริงๆก็คุณคุณผู้ชายคนนั้นเขาก็อยู่ในช่วงเคลียร์งาน
อ่า
ถ้าเกิดว่าทุกอย่างแบบเรียบร้อยก็อยากให้ได้มาด้วยกัน
อ่าก็แสดงว่าคือตั้งใจอยากจะไปเป็นแก๊งๆด้วยกันนี่แหละเนาะ
จริงๆก็ตั้งใจอย่างนั้นมาตลอดเลยค่ะอยากให้เขาไปด้วยจริงๆไปไหนก็อยากให้เขาไปทุกที่แหละค่ะ
อ่า ขาดเขาไม่ได้เลยเหรอคะ
ค่อยๆด้วยความทำงานกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยปีใหม่ก็แบบอยากให้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์งานเสร็จๆเราได้ไปด้วยกัน
อ๋อ อ่า เออได้มีเวลาแบบพักผ่อนกันหน่อย
ใช
เอ่อติด
อันนี้คือเคลียร์คิวลงตัวอะไรหรือยังเอ่ย
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรลงตัวเลยค่ะที่กำลังพูดอยู่นี่คือทั้งสองคนพยายามหรืออย่างน้อยแบบอย่างน้อยถ้าเขาแบบได้ตามมาอะไรเงี้ยเราก็คงจะดีใจ
เออ ก็ยังดี
อืม
มาเจอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะสักวันสองวันร่วมทริป
มายืนตรงนี้เราก็พูดก็ได้นะหยอกหยอก
เอออ่ะหลายคนก็อาจจะคาดหวังเนาะเป็นเขาดาวแรกของคู่เราอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ เออ
ก็ไม่แรกนะคะ
อ๋อ
วายอันนี้บอกหรืออวดนะคะ
อ๋อแบบว่า
บอกบอกบอกแต่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
แบบว่าในสถานะในสถานะแบบว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้เออใช่ไหม
เออ ในฐานะแฟน
อืมค่ะ
พูดไปเลยค่ะเป็นดาราต่อไปค่ะ
ก็ใช่ไงแต่ว่าก็อยากรอรอดูว่าจะเคลียร์ได้ไหมอยากให้เขาไปเหมือนกันค่ะอยากเขาดาวด้วย
เออ เออ แต่ว่าก็บอกนายไปแล้วว่าเออถ้าแบบว่างก็ตามมาก็ยังดี
ใช่
อืมอืมอ่ะ
เห็นว่าที่ผ่านมา
เออ
อ่าไปไปไปสวัสดีคุณพ่อด้วย
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ ก็วันนั้นเหมือนเขาตามอันนั้นก็ตามมาเหมือนกันค่ะ ตามมาเราก็ไปส่วนใหญ่วันพ่อหนูก็จะอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้วแล้วก็
อ่า อืมในใจมันมามาค่ะ
อุ้ยมีคนดับไฟอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้ว
เออ
แล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้โดยปกติอะไรเงี้ย ก็เลยชวนเขามาด้วย
เออ อันนี้คือเป็นปีแรกในฐานะแบบว่าว่าลูกว่าที่ลูกเขย
ลูกเขย
พ่อบอกว่าเป็นลูกชายอีกคน
อ่า
พ่อก็พ่อก็อวยพรให้หนูแล้วก็ส่วนใหญ่อวยพรให้นายเยอะกว่าด้วย
อ่าอ่าเก่งไหมนายวันนั้นเขาเก่งกิจสกะไหม
ตอนแรกเขาก็ตื่นเต้นนะเขาบอกว่าทำยังไงบอกชิลมากก็ไปกินข้าวไปอะไรเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็พอเขาไหว้จริงๆเขาก็ชิลเขาอวยพรพ่อยาวเหมือนกันเขาก็เลยได้พรกลับมายาว
เออเออ เออ
ส่วนเราเป็นติดเล่นก็เลยได้พรสั้นกว่า
เออ อ่าอ่า
วันนั้นเขาเตรียมตัวอยู่ยาวไหมว่าแบบจะไปพบคุณพ่อต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรยังไงไหม
อ๋อ เออ
ไม่หรอกค่ะชิลชิ
เออ
เออ
ลจริงๆตอนเหมือนทริปนั้นเขาไปญี่ปุ่นมาเขาก็ซื้อแบบพวกเครื่องโกนหนวดอะไรเงี้ยมาฝากคุณพ่ออะไรเงี้ยน่ารัก
อ่า อ๋อ
ว่าแต่ว่า
เออ
แต่พ่อหนวดไม่ขึ้นแล้วมั้ง ไม่มีไม่มี
<laughs>
แซวอ่ะเรียกว่าฝากตัวอะไรอย่างนี้ไหมคะฝากเนื้อฝากตัวกับครอบครัว
เออ เออ
ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญก็เป็นเหมือนวันพ่อด้วยอะไรเงี้ยก็ก็อวยพรรับพรกันเป็นสิริมงคลกับเด็กๆมากกว่า
อืม อืม อืม
แต่ในโซเชียลก็คือแบบว่าเนาะแบบว่าเข้ามา support เข้ามาหวีดกันใหญ่เลย
ใช่คนแซว
อืม
เออ
อืม
คุณพ่อพูดถึงนายยังไงบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะอวยพรแหละค่ะอย่างวันนั้นก็จะอยากให้พวกหนูแบบมีงานมีหน้าที่การงานสมบูรณ์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเพราะพวกหนูสองคนทำงานเยอะช่วงนี้งานเยอะ
เออ คุณพ่อมีฝากเราไหมว่าเออนายแบบ
ดูแลเฟิร์นด้วยนะ
ทำใจหน่อยนะ
ดีใจดีใจกับใคร
เออแบบทำใจหน่อยนะเอาลูกสาวพ่อไปเป็นภาระหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาคงบอกว่าเอออย่าเอามาคืนนะอะไรอย่างงี้เป็นไปได้
อ่า
เออไปแล้วไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปแล้วไม่
มีไหมมีไหม
เฮ้ยแซวเล่น
ไม่ให้แล้วให้เลยไง
เออ
มีไหมมีไหมคุณพ่อมีฝากไหมว่าเออดูแลกันดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็คุย ไม่ค่อยค่ะก็จะอวยพรเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
อ่า
แต่คู่เรา
อ่ะอย่างล่าสุดเหมือนพี่เฟิร์นก็เหมือนชวนกันไปทำงานที่สิงคโปร์ขึ้นปกอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังได้
อ่า L L
ไหม
เดี๋ยวพูดทางผิดชื่อแก
อ๋อ จี คิว
ก็ยังไม่ถูก
ไม่ถูกสักอัน
นั่งเลยแก
ห้าสี่สามสองค่ะขอโทษแทนจี
ไปค่ะ
จี อี ด้วยค่ะ
ก็ไปถ่ายหนังสือที่สิงคโปร์กันค่ะก็มีการแบบโปรโมทห้างให้ทางนู้นเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ก็ก็เป็นทริปที่น่ารักดีค่ะสนุกแล้วก็ที่นู่นคือนายเขาเขาเซียนร้านอาหารที่นู่นนะเขาจะแบบว่าอันนี้อร่อยครัวซองนั้นอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ พาไปกิน
สิงคโปร์นี่ไปทุกเดือนไหมคะเหมือนเดือนก่อนก็ไปหรือว่ามันเป็นทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ <laughs> ยังงง
ทำอย่างนั้นเหรอ น่าจะครั้งเดียวแหละค่ะแต่ว่าแต่ว่าเราเพิ่งได้มีงานต้องออกก่อนเราถึงจะลงรูปโปรโมทได้
ไม่ครั้งเดียว เออเออ
ค่ะเรียกว่างานคู่ก็คือปังส่งท้ายปีเลย
มัน
ก็ดีใจค่ะมีคนแบบว่าอยากจ้างคือเราก็ดีใจ
เอออันนี้คือโปรเป็นโปรเจกต์ลับที่นายเคยบอกว่าที่ไปถ่ายด้วยกันที่สิงคโปร์ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
คือขึ้นปกนิตยสาร่
ใช
เออแล้วมีสัมภาษณ์อะไรพิเศษอะไรที่นู่นคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ยังเลยค่ะแต่ไปได้อีก
อ่า อ่ามีคิวเหรอ
อืม
ยังไม่มีหรอกตอนนี้ถ่ายละครเยอะ
เออ อ่า
แต่เดี๋ยวละครหมดไปได้ค่ะ
ถ้า
เออ
ถ้าเทียบงานคู่ตอนนี้ก็คือแบบมีค่ะงานคู่มาเรื่อยๆเลยไหมคะเฟิร์น
ก็มีมีคุยคุยอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
อืม
แต่ก็คือตอนนี้ด้วยความที่เขาก็ละครเร่งจะปิดมกราส่วนของใบมีประมาณมีโปรเจกต์ค้างอยู่สี่เรื่องก็เลย
อืม อืม
ยังแบบอ่ายังไงดีอะไรเงี้ย
เออ อ่ะโอเค
เรื่องของหอย
อ่าอ่ามาต่อมีมีมีเออมีอีกมีอีกคุณแม่มา
ไม่เอาเลยค่ะ แกก็ตัดจบ
ก็คือก่อนหน้านี้เหมือนแบบแอนโทเนียเขาแบบว่าแบบเออกรีดให้นายอะไรอย่างนี้เราเห็นแล้วเรา
อ่า
เราเห็นแล้วเราก็ปลื้มใจไปด้วย เพราะว่าวันนั้นเราก็เชียร์อยู่ชิดขอบจออะไรอย่างงี้แต่ก็มีบทพี่นายไปว่า
เออ
อุ้ย อัดคลิปเป็นทางการมากเลย ก็บอกว่าหรอหรอดูทางการไปหรออะไรเงี้ยแต่เขาจะแบบเหมือนเขาจะสุภาพจะแบบจะเกรงนิดนึงเวลาแบบอัดคลิปให้อะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ในฐานะแฟนมีคนแบบกรีดแฟนเราเราเป็นยังไงบ้างคะ
ภูมิใจ
อืม
ก็น่ารักดีเน้องสาวๆมาแบบ
สาว
ชื่นชม
เออ
ๆซึ่งตัวนายเองก็ชมแอนโทเนียอยู่แล้ว
เออ
ว่าแบบโอ้ยเขาสวยมากเลยเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่า พิมพ์มาถามหนูว่าทำไลน์ไม่ตอบหนูบอกว่าเชียร์นางงามอยู่ดูซาอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องดูด้วยฝั่งกองเขาก็ดูด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เป็น moment น่ารักน่ารักเนาะ โอเคค่ะ